สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้แม่นี่ก็สิมาเว้าเรื่องชีวิตของแม่นี่ให้ฟังอีกละจ้าเนาะค่อยๆเว้าให้สู่กันฟังว่าเออที่ไปที่มาของชีวิตแม่นี่เนี่ยเธอสิผ่านมาได้แต่ละจุดละจุดนี้สาหัสสากรรจ์มาอันเท่าใด
<chuckles> แม่นอยู่พี่ตั้งแต่เรารู้จักกันมานี่มีแต่ปัญหาใหญ่ๆตลอดเลยที่พี่เจอพี่เฮ็ดจั่งใดก็เป็นแนวทางหนึ่งเนาะกับ
จ้า
ที่ให้พี่น้องเพิ่นฟังนำนะค่ะว่าเป็นแนวใดเพื่อสิผ่านชีวิตวิกฤตแต่ละอย่างละอย่างมา
จ้า อืม
นะคะมันเป็นแนวใดเว้าสู่
จ้า ก็คือ
เว้าสู่ฟังแหน่
ก็คือจั่งซี้นั่นล่ะอันที่
จ้ะ
อันพี่เจอปัญหาแต่ละช่วงละช่วงเนาะอันเป็นหยังพี่ถึงสู้มาได้ก็คือว่าคันเราเจอปัญหาแต่ละช่วงเราต้องคิดเสมอว่าชีวิตเรานี่ต้องอยู่ได้เพราะตัวเราเองเราก็ต้องสู้บ่ว่าเราสิเจอปัญหาหยังสารพัดปัญหาเราต้องคิดแล้วเราเจอปัญหาแต่ละแต่เทื่อเนี่ยเราต้องว่าเราต้องอยู่ให้ได้เราต้องสู้เราต้องอยู่ให้ได้คิดจั่งซี้แล้วก็ให้พลังตัวเจ้าของให้กำลังใจตัวเจ้าของนั่นล่ะว่าแม้กระทั่งคนรอบตัวอันพี่น่ะให้กำลังใจพี่พี่ลองแล้วก็บ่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 
จ้ะ จ้ะ
บ่บ่เท่าตัวเราให้กำลังใจเจ้าของ
บ่สู้บ่สู้เจ้าของต้องเข้มแข็งต้องแกร่ง
แม่น แม่นแม่น
ให้มันผ่านจุดนี้ไปได้ไปได้จั่งใดก็ต้องให้มันผ่านไปได้เนาะมัน
แม่น จ้ะจ้ะ
พี่ก็เชื่ออยู่แต่ละคนละคนก็เจอคือกันเจอเจอเจอวิกฤตคือกันเบิดแต่ว่าผิดแต่ว่ามันสิแบบว่าสิเป็นหยังแตกต่างกันไปเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะ
บัดนี้บัดนี้พี่เจอน่ะบ่บ่เจอบ่คือคนอื่นเดะมันเป็นเพราะเพราะเพราะชะตาชีวิตเราบ่จักเนาะ
จ้ะ
คันพี่ไปไปเจอแต่ละคนแต่ละจุดแต่ละมุมมีแต่คนเอาเปรียบ
จ้ะ
อืมมีแต่คนเอาเปรียบเขาสิเห็นว่าอันเราดีเราใจง่ายแล้วก็
จ้ะ
เฮ็ดอิหยังโดยคนโดยใจโดยเราบ่คิดถึงว่าเราเฮ็ดไปแล้วคนเขาสิคิดกับเราจั่งใดอะนะพออันเราเจอคนจั่งซั้นแล้วบัดนี้คนที่เดือดร้อนคือเรา
จ้ะ
อืมคนที่เดือดร้อนคือเราบัดนี้พี่ก็ต้องมาคิดแล้วว่าโอ้ยคันชีวิตอันพี่เฮ็ดกับคนหรือว่าดีกับคนจั่งซี้ชีวิตเราละลำบากเองบ่มีไผช่วยเราได้
จ้ะ
อันพี่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับสังคมเนาะว่าเออชีวิตของเราดีหลายก็บ่ดีเออ
จ้ะ
อันง่ายหลายก็บ่ดีเขาสิว่าเราโง่เออคันเราดีหลายง่ายหลายเขาว่าโง่อยากให้เองอยากช่วยเองทั้งๆที่ชีวิตเจ้าของนี่บ่มีสิกินแต่เป็นหยังเราถึงอยากช่วยคนอื่นอยากให้คนอื่นบัดนี้ปัญหาของพี่พอช่วยไปแล้วมันเจอตามมาก็คือว่าเขาเว้าเราลับหลัง
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
เออเว้าเราได้ยินแล้วเราก็ต้องว่าเออช่างมันเออคนที่เว้าเราเขาบ่ได้เฮ็ดให้เราดีบ่ได้เฮ็ดให้เรารวยบ่เฮ็ดให้เราเรามีอยู่มีกินเราก็ต้องช่วยตัวเจ้าของนั่นล่ะช่วยตัวเจ้าของอันนี้พี่ก็
จ้ะ
คือว่าเราเจอหยังหนักๆปึ๊บนี่มันสิมีพลังพลังบวกกับตัวเจ้าของ นั่นแหละ มันสิมีพลังบวกกับตัวเจ้าของให้เราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเราสิมีหรือสิบ่มีมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเพราะฉะนั้นสังคมภายนอกมันเป็นการให้เราเรียนรู้
จ้ะ จ้ะ
เรียนรู้ว่าแต่ละมื้อแต่ละเทื่อแต่ละปัญหาเราเจออิหยังแหน่
จ้ะ
มันสิเฮ็ดให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆกะกะคนอือคนเรามันมีทั้งดีทั้งบ่ดีแม่นบ่เพราะฉะนั้นเราก็หาสิ่งดีๆมาใส่ตัวเจ้าของไอ้สิ่งที่ว่าเราผ่านมาแล้วบ่ดีเราตัดออกไป
จ้ะ
แต่ว่าให้ลืมมันบ่ลืมหรอกปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราแม่นบ่แต่เฮ็ดจั่งใดสิว่าเราสิ
จ้ะ
speak ตัวเราให้ได้ดีให้เร็วที่สุด
จ้ะ
แต่มันก็เจอปัญหาซ้ำๆซากๆเราก็ต้องแก้มันไปนะ
จ้ะบางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เราเก่งเนาะ
อืม แม่นเฮ็ดให้เราเก่ง
ปัญหาปัญหาใหญ่ๆหนักๆมันก็เฮ็ดให้เราเก่งเฮ็ดให้เราต่อสู้ก็จนว่ามันหลุดพ้นไปพู้นล่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะๆ
นั่นล่ะเราบางบางเทื่อพี่คือกันมานั่งคิดว่าอุ๊ยกูคือเก่งแท้วะ
อืม อืม
กูเจอปัญหาแบบว่าสาหัสสากรรจ์บ่จักถูกคำเว้าแหน่เฮ็ดดีส่ำใดก็ถูกเว้าคือเก่าไปจั่งซี้นะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วบัดทีนี้พอเราเฮ็ดมันผ่านไปได้ปุ๊บมานั่งย้อนคิดนำนำหลังว่าอุ๊ยเราคือเก่งแท้วะ
แม่นแม่น
ค่ะเจอปัญหาหนักปานนี้แม่นแม่นค่ะแม่นก็นั่งไห้ผู้เดียวนั่นล่ะ
ให้กำลังใจเจ้าของแม่นบ่อื มๆๆ เออ
<laughs> นั่งไห้ผู้เดียวนั่นล่ะก็เชื่อว่าหลายหลายคนก็สิเป็นคือกันนั่นล่ะเนาะพี่มันบ่แตกต่างกันดอก
นั่นแหละ เออ อา จ้ะ
บางเทื่อเราเจอหนักหลายปุ๊บมันมันรับบ่ไหว
จ้ะ
มันก็ต้องมีน้ำตานั่นล่ะมาช่วยมาเป็นที่ช่วยเราได้พอสบายใจแล้วปุ๊บเออก็มันก็สิผ่านไปได้เองมัน
แม่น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  อืม จ้ะ คือปัญหาของของของแต่ละคนเนาะบ่ว่าบ่ว่าเจ้าว่าข้อยเนาะ
จ้ะ
คันเราก้าวก้าวขาออกจากเรือนจากบ้านแล้วมันต้องเจออยู่แล้วปัญหา อยู่ที่ว่าเราสิมีสติเราสิมีอั่นกำลังใจให้เจ้าของหลายหลายส่ำใดที่ว่าเราต้องแก้ปัญหาแต่ละเทื่อแต่ละอย่างได้แม่นบ่
แม่นค่ะ จ้ะ
บัดทีนี้พี่ก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้องซุคนว่าชีวิตคนเราเนี่ยบ่มีไผบ่เจอปัญหาดอกจ้ะแต่ว่าเจอปัญหานี่คือเราต้องดึงสติของเรากลับคืนมาให้แก้ปัญหาโดยตัวเจ้าของเอง ให้มีสติแล้วก็หาแนวทางแก้ปัญหาแต่ละจุดแต่ละอย่างไปเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันอันแม่นี่ก็ขอฝากอันไว้เท่านี้ล่ะจ้ะเพราะว่าเราสิคุยกันไปเรื่อยๆนะจ้ะเรื่องจั่งซี้น่ะอันแม่นี่ก็ขอขอฝากช่องแม่นี่แหน่เด้อจ้ะช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเกแอดบ้านเสาวนีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นี่แหน่เด้อจ้ะบ๊ายบาย